แฟนๆแซวสนั่นก็อตริชชี่ควงแขนกันเต้น TikTok คลิปนี้ไม่รู้จะฟินหรือว่าขำดีละค่ะ ได้ใจแฟนๆไปเต็มๆค่ะ กับกระแสคู่จิ้นสู่คู่รักของพระเอกหนุ่มก๊อตอิทธิพัฒน์ประกาศเปิดตัวริชชี่อรเนตดิคาบาเลตเป็นหวานใจอย่างเป็นทางการแล้วล่ะค่ะ พร้อมกับระบุแคปชั่นให้เราได้เห็นถึงความน่ารักของทั้งคู่ เรียกได้ว่าเปลี่ยนสถานะจากคู่จิ้นเป็นคู่จริงสักทีละค่ะท่ามกลางคำยินดีของแฟนๆที่เข้ามาแสดงความยินดีกันคับคั่ง พร้อมกับเสิร์ฟความหวานจ้าชวนกันเต้นในคลิปของ TikTok อย่างล่าสุดนี้ จัดคลิปหนึ่งนอกจากจะควงกันไปออกกำลังกายแล้วชวนกันมาออกสเต็ปอีกรอบค่ะ งานนี้แฟนๆเนี่ยทั้งฟินทั้งขำกับสเต็ปทั้งคู่ที่สวนทางกันกับเพลง มาดู2อารมณ์ในคลิปเดียวกันยังไงอย่างนั้นล่ะค่ะ จะน่ารักขนาดไหนชมภาพไปพร้อมๆกันเลยค่ะ